มีมีมีท่าทีในการลงน้ำใหม่ สมัยก่อนอาจจะโดนถีบลงไปก็จะเข้ามาคือท่าทางก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ตอนนี้อาจจะมี
รู้จัก landing แล้ว
ลีลาอ่าใช่เพราะฉะนั้นพี่ว่าคือพี่ไม่คิดว่าจะเลิกงานนี้พี่บอกว่าถึงถึงถึงอนาคตต่อไปจะมีคนเข้ามาหรือว่าไม่มีคนเข้ามาเนี่ยพี่ก็มองว่าพี่คงจะทำงานเนี้ยแล้วพี่เนี่ยเอารถเอาเอาหุ่นขึ้นรถเนี่ยตะเวนไปสอนตามโรงเรียนต่างๆต้องต้องแก๊งแก๊งของพี่พี่มีความสุข
อ่า ครับ
เออพี่มีความสุข
แล้วแล้วกระแสตอบรับจากเด็กๆอะครับ
คือคือ
ตอนช่วง
พี่ไม่อยากพูดตรงเลยไม่อยากไม่อยากพูดตรงเดี๋ยวไปตัดเอาด้วยนะ
<laughs>
<laughs> คือพี่พี่ มันมีมันมีข้อมูลเชิงภาพกับข้อมูลจริงนะหนูเข้าใจความหมายปะ
ครับ
บางทีเรื่องจริงมันก็ออกอากาศไม่ได้นะเข้าใจความหมายปะ
อ่า เข้าใจครับ
แต่ว่าเอ่อถ้าจะเอาให้ภาพดูสวยงามพี่ก็สามารถทำได้นะสามารถจะสร้างให้มันสวยงามได้โอ้ดีเด็กดีที่สุดเป็นคนที่ <laughs> นั่นเฟกละรู้สึกได้ว่าโกหก
อ่า
แต่แต่เข้าใจความหมายว่ามันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งพี่บอกว่าสมมุติว่าตีสัก ยี่สิบคนนะมันจะมีอยู่ในนั้นประมาณเจ็ดแปดคน
ที่สนใจ
ที่ใช่
อืม
ที่ใช่แล้วเราห่วงเด็กกลุ่มเนี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเราดึงขึ้นมาได้เนี่ยจะดีมากเลยกลุ่มที่เหลือไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจกิจกรรมทางด้านนี้เท่านั้นเองแล้วพี่ถามวันนึงถ้าสมมติเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วงานนี้จะอยู่ยังไง
อืม
สมมติว่าต้องมีคนใหญ่ๆโตๆเท่านั้นมาเหรอถึงจะมีการแสดง
อืม
พี่พูดว่ารายการโทรทัศน์เนี่ยมาถ่ายพี่มาถ่ายพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสจะถ่ายไม่ถ่ายไม่เป็นไรแล้วเขาก็ถามว่าครูปิ๊กสมมติว่าในขณะที่มาถ่ายเนี่ยครูปิ๊กต้องเตรียมอะไรไหมต้องเตรียมก็คือสร้างภาพอะไรคือต้องเตรียมของเตรียมคนเตรียมอะไรพี่บอกว่าของพี่นะมาได้ทุกเวลา จะค่ำจะคืนจะเช้าเนี่ยให้ยูก็เห็นพี่เป็นของพี่อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องเตรียมคนไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างภาพอะไรเพราะว่าชีวิตพี่นะให้กับหุ่นไปหมดแล้ว
อยู่อย่างไรก็อย่างนั้น อย่างเมื่อสักครู่ที่ครูปิ๊กบอกว่าการได้ไปลงพื้นที่ไปเรียนเด็กก็จะมีเจ็ดแปดคนในยี่สิบคนอย่างน้อย การที่ครูปิ๊กเริ่มก็ได้เห็น
ใช่
เจ็ดแปดคนนั้นแต่ถ้าหากว่าไม่มีใครเริ่มเราก็มองไม่เห็นคนเจ็ดแปดคนนั้นแน่
คือคืออ่าอ่าโอเคถ้าถ้าสมมติคิดในแง่ดีอ่าตรงนั้นก็ใช่ตรงนั้นก็ใช่แต่ตอนนี้มันจะมีอย่างนี้อย่างอยู่ที่ว่าอ่าตรงที่ว่า
อ่า ครับ
เอ่อพี่เนี่ยสมมติพอไปสร้างไว้แล้วเนี่ยเจ็ดแปดคน พอจะต้องมูฟไปอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยไอ้ไอ้พวกเนี้ย
ไม่มีคนต่อ
พวก คือเข้าใจความหมายไหมคือพี่ไม่ใช่คนพี่ไม่ใช่นักนักปลุกปั้นคือปลุกปั้นในความหมายก็คือปั้นออกมาเพื่อจะให้ให้สามารถออกกิจกรรมได้พี่เป็นผู้สอนค่ะเป็นผู้สอนแล้วต้องมีคนต่อต่อต่อคือหมายถึงว่ามาก๊อปพี่ไปแล้วต่อเพราะพี่ได้บอกไปหมดแล้วแต่ไม่มีคนไม่มีคนก๊อปจากพี่เพราะฉะนั้นพี่ถึงได้บอกว่าคนที่ทำงานอย่างพี่เนี่ยมันไม่มีมันไม่มีมันมีน้อยพี่คือเขาก็จะความหมายว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้สิ่งสถิตอยู่ตรงนี้ตลอดเนี่ยเข้าใจความหมายปะสมมติพี่บอกว่าอ่ะเจ็ดแปดคนเนี่ยได้จะใช้ได้
อ่า อืม ครับ อ่าฮะแต่ว่าไม่มีคน
แล้ว
follow ต่อ
เอ่อพอพอพี่จะไปปุ๊บอ่ะไอ้เจ็ดแปดคนนี่เคว้งคว้างละ พี่ถึงได้บอกว่าถ้าเรามีสถานที่ของเราเองเขารู้ที่ของเราแน่นอนเนี่ยเฮ้ยครูปิ๊กอยู่ตลอดครูอยู่ตลอดมาเลยมาต่องานมาต่องาน เชื่อไหมว่ามีมีคนอื่นนะขอเด็กเพื่อจะเอาไปต่างประเทศอะค่ะที่ครูปิ๊กปั้นๆเอาไว้อะค่ะไปต่างประเทศที่นู่นที่นี่ที่นั่น
อ่า อ่า
คือพี่ไม่คือเข้าใจความหมายว่าพี่ไม่สถานะของพี่ไม่ใช่คนปั้น คือพี่เป็นคนสอนเป็นคนจุดประกาย
ครับ อ่า ครับ
ประมาณนั้นมากกว่า
แต่เขาจะไปต่อยอดอะไรยังไงก็อยู่ที่ตัวเขา
อ่าโอเคแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พอถ้ามุดเข้ามหาลัยหรือว่าเข้านาฏศิลป์เขาจะมีแสดงเนี่ยมันจะรู้เรื่องตรงนี้ค่ะเขาก็จะโทรกลับมาว่ามีกิจกรรมพิเศษอะไรที่สามารถความรู้พิเศษที่สามารถจะสอบเข้าที่นาฏศิลป์ได้ที่นู่นนะเขาบอกเขาจะเชิดหุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นก็คือมันอาจจะไปต่อยอดในลักษณะของของเด็กเองแต่ไม่ได้ต่อยอดในเชิงกลุ่มมากกว่า
อ่า ครับ ทุกวันนี้อัมพวาก็เป็นเมืองท่องเที่ยว
อือฮึ
เราเราคาดหวังว่าความเป็นเมืองท่องเที่ยวของอัมพวาจะช่วยอนุรักษ์นี้ไหม
เชื่อเชื่อเชื่อไหมพี่ มันมันมีข้อมูลจริงด้วยนะแล้วเอาเอาพี่พี่ข้อมูลเฉียงเฉียงก็แล้วกันเฉียงเฉียงไป คือพี่เชื่อถ้าสมมติพี่บอกว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยวัดภูมิลินทร์เนี่ยพี่อยากจะเปิดศูนย์อย่างอย่างอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือหมายถึงว่าจะเอาเด็กกลุ่มที่พี่บอกว่าใสๆนะมาเรียนแต่พี่ก็ต้องหาคนช่วยพี่พูดตรงๆว่าถ้าถ้าเราอยู่อยู่ตรงนั้นจริงๆนะมันคงจะเด็กคงจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็ในในในฐานะที่มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยใช่ไหมคะว่าเพื่อนๆพี่เนี่ยอยู่กรุงเทพเนี่ยสมมติว่าเฮ้ยปิ๊กอยู่ไหนวะเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยอยู่อัมพวาเว้ย วิ่งรถมาเลยแป๊บเดียวจะเอาอะไรข้าวสารอาหารแห้งคือคือเนี่ยเนี่ยในความเป็นเมืองท่องเที่ยวถ้าเป็นจังหวัดอื่นเขาคงไม่มาอุ้ยไกลเว้ยเฮ้ยอะไรอะไรประมาณนั้นเราจะรู้สึกแบบนั้น
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติเราเราเราสามารถสร้างได้ที่นี่แล้วก็ดึงเด็กมาสักกลุ่มแล้วมาทำขึ้นมานะพี่พี่ว่ามันอาจจะ มันอาจจะทำให้ให้ให้มีการต่อยอด
อืม
ที่นี่เขาจะมีครูวงนะ
ครับ
ครูวงรวมสุขอ่าเขาก็จะมีหุ่นของเขาของของพี่นั่นคือของคุณยายชื้นสกุลแก้วศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
อ่า ครับ
ก็ก็จะอยู่ในกลุ่มแต่ของเขาเนี่ยหยุดไปแล้ว
อ่า
ของเรานี่ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ที่เข้ามาทำพี่เชื่อว่าถ้าถ้าบอกให้เขาเชิดเขาเชิดได้อยู่แล้วมันจะมีข้อเดี๋ยวนี้ที่พี่พูดแบบว่า มันได้ตังค์ตรงไหนวะมีคนถามพี่อย่างเงี้ย
อ่า
สมมติชาวบ้านร้อยคนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดแปดสิบคนในนั้น ได้สตังค์หรือเปล่า
อืม
ลูกเขาได้สตังค์หรือเปล่า
เอ๊ะอย่างนี้ผมฟังครูปิ๊กแล้วครูปิ๊กยังมองเห็นอนาคตของหุ่น หลังจากรุ่นครูปิ๊กไหมครับ
ไม่รู้พี่พี่เชื่อว่าพี่ก็เอาง่ายๆก่อนที่พี่จะตายไปสมมติพี่บอกว่าตอนนี้ประมาณสามสิบกว่าๆพี่จะตายแบบพี่จะทำหุ่นในรามเกียรติ์เนี่ยแล้วก็จะทำเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องมีสักสักสักเม็ดหนึ่งค่ะที่ที่ที่โตที่เกิด ขนาดพี่กับคุณยายชื้นเนี่ยพี่ยังบอกว่าพี่ยังเป็นคนที่ที่มาเริ่มตรงนี้เลยหมายถึงว่าพี่ไม่ใช่ญาติสนิทไม่ได้อะไรเพียงแต่รักในงานหุ่นรักคุณยายเห็นคุณยายทำแล้วมุ่งมั่นทั้งๆที่คุณยายก็เดือดร้อนมากมายแล้วก็ไม่ได้มีคนรักจริงๆกับงานนี้จริงๆ
อ่า อ่า ก็ยังคาดหวังว่าในอนาคตก็น่าจะมีคนอย่างเราบ้างแหละ
อ่ามันต้องมีสักสักเม็ดหนึ่งอะสักเม็ดหนึ่งที่แบบเป็นคล้ายๆเราแล้วเราได้บ้ามากจนจนจนพ่อกับแม่เนี่ยต้องบอกให้ลูกเอ้ยเราก็จบมานะลูกทำไมไม่ทำงานที่มันมีเงินกลับมามีอะไรกลับมาอะไรเงี้ยมีพ่อแม่ตอนแรกก็ทะเลาะกันรุนแรงมากแต่แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ใช่ไหม อ่า ครับ แต่ ได้ความสุขเหรอ
ห้ามไม่ได้แล้วเข้าใจว่าเออประมาณนั้น
<laughs> ครูปิ๊กก็ได้ความสุขจากการทำงานนี้
พี่บอก มีมีมีพี่บอกว่าพี่มีความสุขมากมามีมากมีมากทีเดียวมีมาก
ครับ
มาจากปากเกร็ดนะฮะสมัครสมัครสมัครเข้ามาฮะ
มาจากแก ครับ ประกอบอาชีพอะไรครับเป็นอาสา
เป็น เอ่อเป็นพ่อบ้านแล้วก็รับสอนคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตฮะจากเว็บไซต์ Volunteer Spirit ฮะ
อ
เป็นเว็บืไซต์ที่รวบรวมข่าวของอาสาสมัคร
ม ครับ
ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของขององค์กรเอกชน หรือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร สิ่งแรกเองที่ตัวเองมาเป็นอาสาสมัครก็คือว่าเอ่อได้ได้บุญได้กุศล
ครับ
เพราะว่าเป็นการทำบุญทำกุศลที่เราไม่ต้องไม่ต้องใช้ใช้ใช้เงิน
ครับ
เรามาด้วยใจใช้แรงกาย แล้วก็ออกค่าใช้จ่ายมาเอง ก็ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเรื่องค่ารถส่วนใหญ่ อาสาสมัครแต่ละที่ก็จะมีรถรับส่งอยู่แล้วแล้วก็มีอาหารเลี้ยงมีอะไรเราแค่ลงแรงกายแค่นั้นเอง
อืม ครับ
ก็ที่ที่ที่ตั้งปณิธานไว้ก็คือว่า ก็จิตอาสามาด้วยใจไม่หวังผลตอบแทน
มาจากมูลนิธิเข้าถึงเอดเป็นทำอาสาอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
คือปกติถ้ามีกิจกรรมอาสาก็จะไปร่วมกันตลอด
ปกติ ก็คือทำเอามูลนิธิก็เป็นงาน volunteer งานหนึ่งที่มีรายได้ แต่ว่าก็คือไม่มากแล้วก็ที่เหลือก็จะไปทำงานอาสาอีก
จากกรุงเทพ
ครับพี่เมียประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านแล้ววันนี้มาทำจิตอาสาใครทำงานบ้านนะครับ
ค่ะ โอ้สุดยอดคำถามสุดยอด เป็นพ่อบ้านค่ะ
คุณพ่อท่านทำ
มีน้องมีน้องบอกว่าพ่อบ้าน
อะไร อ๋อเหรอฮะมาบ่อยไหมครับจิตอาสามาทำ
เออเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกทำไมถึงตัดสินใจมาทำจิตอาสาครับ
ครั้งแรก คือลูกสาวอยากร่วม
อ่า
ก็เลยมาเป็นคู่กับลูกสาว อ่าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นคือคนหนุ่มสาวเข้ามามากขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
แล้วแล้วมากันเยอะไหมครับกับกับที่ออฟฟิศหรือมาคนเดียว
ไม่ค่ะมาคนเดียวค่ะ
อืมทำไมพี่ถึงมาทำจิตอาสาครับ
คือบางทีการที่เราก่อนที่เราจะได้เราควรจะให้เขาก่อนไงก็คือ พอเริ่มมาจากครั้งที่หนึ่งก็จากนั้นก็จะรู้ว่าเออการได้รับมันเป็นยังไงก็เลยอยากมาให้เขา
อืม ท่านผู้ชมครับอย่างที่บรรดาจิตอาสาเขาบอกนะครับว่าการทำจิตอาสานั้นจะมีสิ่งตอบแทนที่เกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือความสุขใจจากการที่ได้มีโอกาสให้กับสังคมนะครับและทั้งหมดนี้คือรายการชุมชนคนอาสาประจำวันนี้นะครับผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ